เมื่อกี้ยังเช้าอยู่เลย นี่มันเป็นเมืองลับแลแบบไหนกันเนี่ย ว้าว วันอะไรเนี่ย ของเยอะมาก น่ากินจังเลยแฮะแอบกินดีกว่าสักชิ้นสองชิ้นคงไม่เป็นอะไรหรอก เพียงขวัญและชีวันเป็นเพื่อนรักกัน และวันนี้ก็เป็นอีกวันที่ทั้งสองคนมาเจอกันที่โรงเรียน
เพียงขวัญอ้ายหวัดดี
ชีวันมากินข้าวเช้าที่โรงเรียนเหรอเหมือนกันเลยนะ เพียงขวัญคิดว่าเราต้องไปหาอะไรกินแล้วแหละ
อุ้ยเสียงออดดังแล้วไปเข้าแถวกันก่อนเถอะโอ้นั่นสิ
และตอนนี้เองก็เป็นเวลาตอนเช้าที่นักเรียนทั้งหมดต้องมาเข้าแถว
พร้อมนะนักเรียน ยืนตรงเคารพธงชาติได้ก่อนเข้าแถวเอ้ยไม่ใช่ก่อนเข้าห้องเรียน
และแล้วเมื่อพวกเขาเข้าแถวเสร็จก็ต้องถึงเวลาที่ต้องเข้าเรียน
เอาละคาบแรกเราจะเรียนวิชาประวัติศาสตร์ประเทศจีนนะวันศาสตร์จีนคืออะไรทุกคนเนี่ยไปหามานะข้อมูลครูให้เป็นการบ้านโอเคเลิกคาบได้ทำไมมันจบเร็วจังวะ
อย่าถามเยอะนะชีวันเราไปกินข้าวเที่ยงกันเถอะแล้วเดี๋ยวเนี่ยไปจับคู่ทำรายงานกันนะวันศาสตร์จีนงั้นหรอแต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยมากับชีวันได้ไหมชีวันมีนัดจะเอาของไปให้เพื่อน
คนไหนอะมานี่เลยนี่ไงนี่ไง
แต่แล้วชีวันก็ได้นัดเพียงขวัญให้มาพบกับชีอา
เฮ้ยนี่มันชีอาห้องสีนี่
แล้วทำไมต้องมาหาเขาด้วย
จริงๆแล้วฉันอยากเจอเธอต่างหากแล้วเพียงขวัญก็เลยบอกกับชีวันว่าให้นัดมาให้หน่อยนะแล้วฉันก็ซื้อน้ำมาให้ด้วยน่ารับไปเถอะนะฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วขอบคุณนะชีวัน
และแล้วเพียงขวัญก็โมโหมากทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยชีวันฉันไม่ชอบเขานะเฮ้ย
ไม่รู้ได้เงินแล้วไปดีกว่า
เฮ้ยชีวันทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย
เธอน่านะจะไปไหนนี่
หลบไปเลยนะ
ฉันเสียเงินมาเยอะฉันไม่ให้เธอไปไหนหรอกเจอกันหลังโรงเรียนมันจะตายหรือไง
โอ๊ยอย่าเข้ามานะฉันจะตกอยู่แล้วเนี่ย
เธอจะเอาของฉันไหมจะรับรักฉันไหมเฮ้เนี่ยซื้อมาให้เลยเอาซิขี้แพ้
และตอนนี้เองที่ทำให้ชีอานั้นโมโหเขาเองก็ได้ผลักเพียงขวัญลงน้ำ
สมน้ำหน้า
ไม่นะไม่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 ช่วยฉันด้วยฉันยังไม่อยากตายไม่และแล้วร่างของเธอก็ค่อยๆจมดิ่งลงไปในน้ำ และเหตุการณ์ครั้งนี้เองที่ทำให้เธอมาโผล่ที่ทะเลแห่งนี้แถมยังย้อนเวลามาอีก200 ปีข้างหลังเมื่อมีชาวบ้านสองคนเดินมาเห็นเข้าเขาเองก็มาหาหอยกุ้งปูปลากินได้หอยแล้วจะได้เก็บไปกินที่บ้านเนาะแกงหอยดีไหมน้อง
ก็ดีนะพี่นะ
อุ้ยเอ๊ะนั่นใครอ่ะใครนี่แปลกประหลาดยิ่งนักตัวอะไรกันลองปลุกเขาดีไหมอ่ะนี่เธอเป็นใครสวัสดีจ้าโอ้ยเฮ้ยที่ไหนเนี่ยอุ้ยเธอตัวเปียกหมดเลยนะเป็นอะไรหรือเปล่าจ้ามาแต่ไหนเนี่ยแต่งตัวประหลาดยิ่งนักเลยนะรู้ไหมว่าถ้าชาวบ้านมาเห็นแถวเนี้ยเข้าเขาจะจับเธอออกจากหมู่บ้านนี้นะฉันมาอยู่ที่ไหนหรอคะโอ้ยฉันจำได้แค่ว่าตอนนั้นฉันอยู่ที่โรงเรียนน่ะเกิดอะไรขึ้นกับฉันคะเนี่ยโอ๊ยแล้วที่นี่มันที่ไหนเนี่ยพี่ๆใส่ชุดอะไรกันนะดูเหมือนว่าเธอนั้นจะงงงวยแล้วก็จำอะไรไม่ได้ไงต่อละทีนี้เนี่ย
หนูคิดถึงบ้านเลยอย่าทำอะไรหนูเลยนะ
เธอเองก็ได้เริ่มร้องไห้ออกมาอุ้ยสวยแล้วที่นี่เมืองลับแลเองนะน้องเราจะทำอย่างไรดีพี่สาวน้องคิดว่าพาเขากลับบ้านกันเถอะว่าอย่าให้คุณพ่อคุณแม่รู้แล้วกันและแล้วสองพี่น้องคู่นี้ก็ตัดสินใจพาเพียงขวัญนั้นกลับบ้านนี่หยุดร้องก่อนนะที่นี่เมืองลับแลบอกนะว่าเจ้ามาแต่ในอนาคตแน่ๆเลยทำใจเถอะนะ
จะกลับออกไปไม่ได้
โอ้ยขอโทษขอโทษร้องไห้แรงกว่าเดิมอีกไปพักผ่อนเถอะนะกว่าจะหยุดร้องตั้งสติก่อนนะ
เอาละ
เกิดใครเห็นเจ้าใส่ชุดนี้แล้วก็เขาจะหาว่าเจ้าเป็นบ้านะแล้วฉันต้องทำยังไงคะฉันจะมีโอกาสกลับไปได้ไหมเนี่ย
เขา
หรือว่าต้องใช้ชีวิตอยู่ในนี้เนี่ยโอ๊ยเธอนะเธอนะมานี่มาห้องพักของเจ้านะ พักที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหาเวลาแก้ไขอาบน้ำซะดูเหมือนว่าฉันจะไม่กลับไปอีกแล้วสินะ <laughs> พ่อแม่ต้องคิดถึงฉันแน่ๆเลย อาบน้ำดีกว่า ถึงยังไงก็ต้องทำใจแหละ ไม่เป็นไร อดทนไว้ต้องแก้ไขสถานการณ์ก่อนร้องไห้บ่อยไม่ได้
งั้นเพียงขวัญสวมสิ่งนี้ไว้นะ ชาวบ้านเขาจะได้ไม่เข้าใจเธอผิด
ขอบคุณพวกพี่มากเลยนะคะถ้าไม่ได้พวกพี่ๆนี่หนูซวยเลย
พักผ่อนเถอะนะเดี๋ยวเรามา
นานแล้วเนาะไม่ค่อยมีคนย้อนเวลามาถึงที่นี่สิที่นี่ก็เปลี่ยนไปมาก
นั่น
ไม่รู้ว่าเธอจะปรับตัวได้หรือเปล่า สงสารเธอเนาะก็ใกล้จะถึงวันทำพิธีสารทจีนแล้ว
นี่
เดี๋ยวบรรพบุรุษของเราก็จะขึ้นมาจากนรกกันแล้วนะรีบไปหาของมาเซ่นไหว้เพิ่มแล้วแหละดูเหมือนว่าเพียงขวัญเองก็ยังรับกับเหตุการณ์นี้ไม่ได้อยู่
ต้อง
แต่จะทำยังไงล่ะ ฉันก็ต้องทำใจนะสิไหนๆก็มาแล้วขอเดินลัดเลาะดูหน่อยเถอะแล้วก็มีชายหนุ่มในหมู่บ้านแห่งนี้เดินมาเห็นเธอเข้า
ไหน และ
เฮ้ย
หวัดดีทำไมเธอมาอยู่แถวนี้ล่ะ เคยเห็นหน้าเธอก่อนเลยแฮะ
เธอเป็นใครเนี่ย
อุ๊ยเธอบอกไปฉันซวยแน่
หรือว่าเธอเป็นพี่น้องเขาเหรอ
ถ้าพูดถึงสองคนนั้นนะใช่แล้วฉันเป็นพี่น้องเขาดูเหมือนว่าเพียงขวัญก็ต้องโกหกเขาไป
งั้นฉันฝากอันนี้ให้พี่เขาด้วยนะในวันศาสตร์จีนซะด้วยสิคือฝากเธอด้วยละกันเนาะ
ได้แน่นอนขอบคุณมากๆเลยนะ ฉันชื่อว่าเพียงขวัญนะนายชื่ออะไรเนี่ย
เอาไปละเอ้า
จะรีบไปไหนกันยังไม่ได้ทันได้ถามชื่อเลย โอ้ยหิวชะมัดเลยได้การละกว่าพี่ๆเขาจะมา ฉันต้องไปหาอะไรกินแถวนี้ก็ได้บรรยากาศทำไมมันค่ำเร็วจังเลยเนี่ยเมื่อกี้ยังเช้าอยู่เลย นี่มันเป็นเมืองลับแลแบบไหนกันเนี่ย ว้าววันอะไรเนี่ยของเยอะมากน่ากินจังเลยแฮะแอบกินดีกว่าสักชิ้นสองชิ้นคงไม่เป็นอะไรหรอกน่ากินสุดๆไปเลย
และแล้วเธอเองก็ได้แอบกินของตรงนี้ ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะว่าตอนนี้เธอหิวมากๆแล้ว
โอ้ยง่วงนอนแฮะ ขอนอนตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ผ่านไปไม่นานพวกบรรพบุรุษผีๆทั้งหลายก็ได้เดินทางมาจากนรกและมากินอาหารเซ่นไหว้ในวันนี้
โอ้หลานๆฉันทำอาหารเยอะจังเลย หิวสุดๆอร่อยสุดๆไปเลยเนื้อสดๆ
และดูเหมือนผีตัวนี้จะเป็นบรรพบุรุษของหมู่บ้านแห่งนี้
เฮ้ยง่วงจังเลย เอ้ยไอ้มันกล้ามานอนทับที่ของฉันเนี่ย
และแล้วผีตัวนี้ก็ได้โมโหเธอมาก
โน้ตัวนี้อะไรอะไรเนี่ย เมื่อกี้ผีใช่ไหมฉันไม่ได้อยากย้อนเวลามาเจอผีนะเนี่ย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
และรุ่งเช้าก็มาถึงเฮ้ยเรายังไม่เห็นแม่หนูคนนั้นเลยอะไปตั้งแต่เมื่อคืนสินะเฮ้ยทำยังไงดีล่ะทีนี้ กลัวว่าจะมีคนจับเธอไปนะสิชาวบ้านแถวนี้ยิ่งใจร้ายอยู่ เราจะทำยังไงกันดีก็ต้องตามหานะสิ เอ๊ะคุณชายนี่คือว่าเจอเด็กคนนั้นไหมคะ
ก็ต้องแยกย้ายกันไปหาเหรอครับ เดี๋ยวผมจะไปหาทางนู้นนะ
แล้วพวกเขาทั้งสามคนก็ได้แยกย้ายกันที่จะไปออกตามหาเพียงขวัญซึ่งตอนนี้คุณชายก็ได้รู้เรื่องแล้ว จะหากันเจอไหมเนี่ยสาธุบรรพบุรุษจ้าขอให้หาน้องเขาเจอนะ อย่าให้น้องเขาเจอคนอื่นเลย และเมื่อเวลาผ่านไปคุณชายคนนี้ก็ได้เดินมาถึงที่ริมทะเลโอ้
นี่ไงยายนี่สินะนี่เธอ ตื่นได้แล้วมั้ง คุณเพียงขวัญขอรับขวัญมาหลับอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ตื่นเถอะครับ
ผีมา อะไรเนี่ยเฮ้ยตกใจหมดนั่นคนนี่นะ
กระผมเองขอรับ
ก็ช่วยฉันด้วย ฉันโดนผีหลอกสีชมพูน่ากลัวมากเลย
ใจเย็นๆก่อนครับนั่งลงก่อนค่อยๆคุยกันนะแล้วเขาทั้งสองคนก็ได้เปิดใจคุยกัน
จริงๆฉันน่ะมาจากอนาคตนะมาโผล่ที่เมืองลับแลแห่งนี้
นายเองก็อยู่ในเมืองนี้สินะนายไม่กลัวหรือไงเนี่ยที่นี่มีแต่เรื่องแปลกๆคงไม่กลัวหรอกครับ เพราะว่าผมก็ชินแล้ว แล้วคนที่คุณเห็นน่ะก็คือผีบรรพบุรุษ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะกลับไปบ้านคุณก็มีทางนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยเอง
โอ้ยจริงเหรอคะโอ้ยขอบคุณนะ
แต่มันก็ต้องเสี่ยงนะครับ
ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะ ฉันจะไม่ลืมบุญคุณเลย
ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมงั้นเอาเรื่องนี้ไปคุยกับพี่ทั้งสองคนที่บ้านดีกว่านะ และแล้วคุณชายเองก็ได้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับทั้งสองฟัง ซึ่งทั้งหมดเป็นการตัดสินใจของคุณชายทั้งหมดชายแน่ใจนะจ๊ะจะไปเอาเหรียญของคุณยายเขาบรรพบุรุษของเราเพิ่งมาจากนรกกันนะจ๊ะ
ทั้งหมด ว่า อุ้ยคืออะไรกันเนี่ย ฉันจะได้กลับไหมคะ
มันก็คือเหรียญชีวิตยังไงล่ะคะ มันสามารถทำให้คุณกลับไปยังที่ที่คุณอยู่ได้เมื่อถึงเวลาผีบรรพบุรุษก็กำลังเซ่นไหว้กินอาหารตัวเองอยู่อร่อยจังเลยอิ่มแล้วก็จะไปนอน
และได้ และ
คนที่จะไปขโมยเอาเหรียญใบนั้นก็คือคุณชายนั่นเอง ผมขอโทษนะครับ ผมจำเป็นต้องทำแบบนี้เขาก็ได้ทิ้งดอกชบาไป
นี้
และนี่ก็คือเหรียญแห่งชีวิต ในที่สุดคุณชายก็ขโมยไปได้ ต้องรีบไปแล้ว เขาเองก็ได้กลับมายังที่บ้านของทั้งสองคนนี้ ผมได้เหรียญมาแล้วขอรับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำพิธีกันนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฉันจะไม่ลืมบุญคุณเลย
ไปไหน อยู่ๆผีบรรพบุรุษก็ได้โผล่ออกมา คิดว่าจะไปไหนได้นะ คุณชายเอาเหรียญฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่ได้ขอรับ ผมคงให้ไม่ได้แล้ว และดูเหมือนตอนนี้ผีก็จะไม่ยอม เพราะเหรียญแห่งชีวิตเป็นของเธอและก็เธอหึงหวงมากที่สุด
โอ้ยขอหลบหลังแล้วกัน
งั้นก็เอาชีวิตผมไปเถอะครับเพื่อแลกกับการที่เธอกลับไปยังที่ที่ของเธอ
พูดเองแล้วนะ
สุดท้ายแล้วคุณชายก็ยอมเสียสละชีวิตให้กับเพียงขวัญก็ในเมื่อผีบรรพบุรุษต้องการแบบนี้ ฉันก็จะทำให้เธอกลับไปอย่างปลอดภัยนะช่วยได้แค่นี้แหละ
ส่วน นะ ทำไมนายต้องช่วยฉันขนาดนี้ด้วยนะ แล้วฉันจะตามหานายให้เจอเลยนะ สักวันหนึ่ง
ฉันก็หวังเช่นนั้นเมื่อถึงเวลาน้ำขึ้นน้ำลง
เนาะ
ได้เวลาที่เพียงขวัญจะกลับไปยังอนาคตเขาแล้ว
ขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยนะคะ
หนูจะจดจำไว้ว่าครั้งหนึ่งกลับไปอย่างปลอดภัยนะ คุณชายตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม
นั่นสิคุณชาย มันหมายถึงว่าคุณชายต้องแลกกับชีวิตเลยนะ คุณชายจะตายนะ
อย่าถามอะไรวุ่นวายเร็วๆเข้ารีบทำพิธี เดี๋ยวพายุก็จะมาแล้วนะ
ลาก่อนนะ
เอาละนางหนูคนนี้นะโมสามจบในใจซะพายุจะมาแล้วเร็วๆ
นี่ บ๊ายบายนะลาก่อนทุกคนแล้วนะแบบช่วยด้วยได้
จงกลับไปยังที่ที่ของเธอซะ
ไป ในที่สุดเธอก็ได้เดินทางกลับไปยังโลกของเธอ ผมพร้อมแล้วครับ ผมพร้อมที่จะสลับร่างกับบุรุษของผมแล้ว ลาก่อนนะพวกพี่ๆและแล้วคุณชายเองก็ยอมให้ผีบรรพบุรุษของเขานั้นเอาร่างกายของเขาไป
บ๊ายบายนะ นั้น
เชิญเลยครับ อยากทำอะไรก็ทำ
ได้เลยจ้า
เอาละนะฉันจะไปอยู่ในร่างนายแล้วนะ และแล้วหมู่บ้านแห่งนี้ก็ไม่มีใครพูดถึงอีกเลย และเธอก็ได้กลับมายังปัจจุบันจนได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันกลับมาแล้วเฮ้ยนี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย อะไรกันเนี่ย
เพียงขวัญหลับในคราบเหรอเนี่ย
นี่เพียงขวัญ
ใครอ่ะชีวันไง นี่เพียงขวัญพาชีวันไปหลังโรงเรียนหน่อยสิทำไมชีวันพูดประโยคเดิมเนี่ย
โอ้ยคำพูดนี้
บอกน่าจะกลับไปย้อนเวลาอีกไม่เอาแล้วเลย ฉันไม่ไปกับเธอแล้ว เป็นอะไร
รู้ว่าเธอจะหลอกฉันไปหาเจ้าชีอา
ฉันรู้แล้วรู้ทุก อย่างเลย
เอ้าเฮ้ยไม่รู้ได้ไงเนี่ยโอ้ยยายเพื่อนชั่วเอ้ยในที่สุดเธอก็รู้ทันเหตุการณ์ทุกอย่างฉันไม่รู้เลยว่ามันเป็นความฝันหรือความจริงกันแน่เนี่ยทำไมดอกไม้อันนี้คุ้นๆจังเฮ้ยอย่าบอกนะว่าฉันไปมาจริงๆเหรอเนี่ยโลกอดีตมีจริงๆเหรอเนี่ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยและเมื่อถึงเวลาไม่มีเหตุทำให้บังเอิญพวกเขานั้นอาจจะได้พบกันอีกครั้งก็ได้นั่นดอกไม้ฉันนะฉันทำตก
นี่มันคุณชายคนนั้นนี่
เธอฉันขอดอกไม้คืนด้วยนะคือว่าเธอเชื่อในเรื่องการย้อนเวลาได้หรือเปล่าล่ะ
อย่าย้อนเวลาเหรอ
และดูเหมือนว่าคุณชายเองก็สามารถย้อนเวลาได้เช่นกันเพียงขวัญเองก็ไม่แน่ใจนี่จะใช่คุณชายที่ฉันตามหาไหมนะคือ
Candy Pinky.